คิดถึงเอ่ออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ไม่ได้เล่าอะไรลึกนะไม่ได้เล่าอะไรลึกไปกว่านี้นะ แต่มันมีทนายคนหนึ่งไปร้องเรียนบอกว่า ป้าแตนเนี่ยไปเยี่ยมลุงพลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ออกมาพูด ทำให้ ประมาณประมาณว่าเรือนจำเสียหายเออคิดบอกว่าเรือนจำเข้าไปอยู่แล้วสบายอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเขาไปร้องเรียนอย่างเงี้ยพี่ทนายคิดว่า มันจะรับไหมอ่ะ พี่ทนายคิดว่าไอ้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 เรือนจำนั้นมันจะรับคำร้องแล้วก็พิจารณาไหม เออแต่ว่าในความคิดของผมมันน่าจะหน้าแหกออกมาละ <laughs> น่าจะหน้าแหกออกมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> มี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 ไอ้นี่ไหมมี มีเอ่อมีคลิปมีคลิปอะไรใหม่ไหมฮะ มีมีคลิปไอ้คนที่ไปร้องเรียนได้ออกมามามาไลฟ์มาโพสต์ไหม ฮะ หน้าแหกเหรอ <laughs> จริงอ่ะแม่ซูซาน่า สรุปว่าหน้าแหกเหรอ <laughs> สรุปว่าหน้าแหกเหรอ ผมก็คิดอยู่ว่ามันไม่มีอะไรนะ เขาไม่ได้เขาไม่ได้มามาบอกว่าโอ้ยเรือนจำอันนี้ทรมานนักโทษนะเออใช้นักโทษอย่างกับอย่างกับวัวอย่างกับควายนะเออถ้าอย่างนี้อ่ะมันมันมันผิดเออมันผิดอันนี้มันใส่ร้ายใส่ความของเรือนจำนะ อ่ามันหายเขาปีเบรกไปแล้วเงียบกริบเอ้าเหรอ เออ ไม่ใช่ รถตกข้างทางตายไปแล้วบอเครียด <laughs> เออมันจะไปคุยกับผบเรือนจำไปคุยกับไอ้ผู้คุมอะไรต่อมีอะไรมันน่ะ พี่นายว่าเขาจะรับไหม คือเขาเรือนจำไม่ได้รับความเสียหายเรือนจำก็ไม่สนใจคำร้องเรียนนี้หรอกครับเออ มันนั่นแหละพี่ทนายเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยอ่ะเขาเอามาเล่าเนี่ยเขาแค่เล่าว่าชีวิต ช่วงนี้ลุงพลผอมไปอ้วนไปขาวไปอย่างเงี้ยมันมันมันไม่ได้เกี่ยว เขาไม่ได้ไปใส่ร้ายใส่ความเรือนจำอย่างสมมติว่าถ้าเกิดเอาออกมาเล่าว่าโอ้ยตอนนี้นะลุงพลเหลือแต่กระดูกเหลือแต่เนื้อหุ้มกระดูกนะทำงานหนักอย่างกับวัวกับควายนอนก็ไม่ได้กินก็ไม่มีให้กินเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยโดนแน่แน่ใช่ไหม ถ้าอย่างเงี้ยโดนแต่นี่มันเขามาบอกว่าเออเนี่ยช่วงกักตัวช่วงแรกเนี่ย เพราะว่าเพราะว่ามันเป็น มันเป็นคดีมันยังไม่สิ้นสุดมันเป็นคดีมันไปกักตัวรอรอรอสู้คดีใช่ไหมครับมันไม่ใช่คดีสิ้นสุดแล้วเอออย่างพี่แมวเนี่ยคดีสิ้นสุดแล้วก็ต้องเข้าไปอยู่ใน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 อีกกลุ่มหนึ่งอีกโซนหนึ่งแต่เนี่ย ไอ้ที่ไอ้ที่รอต่อสู้คดีเนี่ยมันจะอยู่อีกโซนหนึ่งต่างหากอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วไอ้ <coughs> อ่า เขาเขามาเล่าเนี่ยเขาก็บอกว่าเอออาทิตย์นี้เออเป็นช่วงกักโรคโอ้ยลุงพลอ้วนนะขาวโจ๊ะโฟะเลยเออขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะมากอะไรอย่างเงี้ยเอออ้วนจ้ำม่ำอย่างเงี้ยแต่พอเลยกักโรคแล้วเออเออดูลุงค้ำไปหน่อยนึงแต่ยังอ้วนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็ บอกแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งถัดมาไปเยี่ยมอีกก็บอกว่าเออช่วงนี้ปรับตัวได้แล้วอะไรเงี้ยมีเพื่อนมีฝูงแล้วก็แบ่งมาม่าเพื่อนกินเออแบ่งกาแฟเพื่อนกินเนี่ยเขามาเล่าแบบนี้เนี่ยมันเขาไม่ได้ไปไปไปสร้างความเสียหายอะไรให้กับ เออ เขามาเล่าแบบนี้ไม่ได้ไปสร้างความเสียหายอะไรให้กับไอ้ให้กับเรือนจำเขาเลยนะไม่ได้มีอะไร คือคือเขาเล่าที่ตัวบุคคล แต่อันนี้มันมาบอกว่า เอามาพูด เอ่อเอามาพูดหน้าละลื่นยิ้มแย้มหัวเราะล่าว่าเอ่อคนอยู่ที่นั่นสุขสบายอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ไปมาพูดอย่างนี้ เออ มันไม่เกี่ยวกันเลยเขาพูดถึงตัวบุคคลเขาไม่ได้พูดถึงอะไรก็มีงานเขาก็มีงานให้ทำมีกิจกรรมให้ทำอะไรเงี้ยเขาก็เล่าแบบนี้ก็คือ ทุกๆเรือนจำมันก็เป็นเหมือนกันหมด ไอ้นี่อะไรวะเอาไปบิดเอาไปบิดเบี้ยวไปหมดเลย เออ ไม่เห็นมันไร้ค่ะมันไร้ มันไร้สาระค่ะเพราะเขาบอกว่ากลับค่ะผบไม่อยู่ครับไม่ว่างครับมันก็ไปกินอาหารกลับบ้านค่ะ <laughs> มันไปถ่ายด้านหน้าหลอก เอฟ ซี <laughs> อ่าแล้วไอ้นี่ เออพี่ทนายอยู่ไหมเดี๋ยวผมผมมีคำถามมีคำถามหนึ่งนะพี่พี่ทนาย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทนายอยู่ไหมอ่าขอแสดงตัวหน่อย แสดงตัวหน่อย ยังอยู่ไหม ลบคลิปไปแล้ว ฮะ ใครลบคลิป ลบคลิปที่เดินทางไปเรือนจำมาเหรอหรือว่าคลิปอะไรเดินทาง พี่ทนายอ๋ออยู่โอเคพี่ทนายผมมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งมันมี มันมีคนคนหนึ่งอะนะ YouTube อะนะ มันบอกว่าเอ่อ ศาล อะไรวะผู้พิพากษาหัวหน้าศาล นะกับ กับอธิบดีกับอธิบดีศาล ที่ ที่เอ่อที่ภาคสี่นะ เขียนความเห็นแย้ง <coughs> ในคดีเด็กในคดีเด็กตายที่กกอกนะ บอกว่าเอ่อทุกอย่างไม่ชัดเจนนู่นนี่นั่น เอ่อเอ่อ อะไร อะไรอะไรก็คือหลักฐานไม่พอ ดี เอ็น เอ ไม่มีทุกอย่างไม่ชัดเจนสมควรยกฟ้องเออเพราะว่ามันเขาเรียกว่ายกประโยชน์ให้จำเลยสมควรยกฟ้องแล้วไอ้ไอ้ YouTube คนเนี้ยเอาคำพวกนี้มาอธิบายแล้วก็บอกว่า ไอ้ศาลสองคนนี่ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้เข้าหมิ่นไหมที่ทนายผมถามคำหนึ่งเดียวมันมีอยู่คำเนี้ย คือคือคือมันเป็น ถ้าพี่ทนายได้ดูข่าวไอ้เด็กไอ้เด็กกกอกอะนะเด็กตายกกอกอะนะแล้วมันจะมีศาลอยู่สองท่านนะที่เขาเขียนความเห็นแย้งเข้ามาในศาลชั้นต้นนะนะ แล้ว <coughs> แล้วมันก็มีคนเอามาเอาเอาความเห็นแย้งเนี้ยมามาขยายความ แต่ว่าอีกคนเนี้ยอีผู้หญิงคนเนี้ยที่เป็น YouTube เนี่ยมัน มันบอกว่า ศาลที่ที่ออกความเห็นแย้งเนี่ยไม่รู้เหี้ยอะไรเลยอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้อันนี้หมิ่นไหมอันนี้หมิ่นไหม หมิ่นศาลไหม เออแล้วมันบอกว่า <coughs> ที่ออกความเห็นแย้งอย่างเงี้ยเพราะว่า ศาลสองท่านเนี้ยไม่ได้ไปสืบเองแค่อ่านสำนวนเฉยๆหมิ่นศาลอ๋อคำนี้หมิ่นใช่ไหมครับ เข้าใช่ไหม พอดีผมถอดคลิปกับเอ่อถอดคลิปกับอะไรไว้เรียบร้อยหมดเรียบร้อยละอ๋อผมทำไมผมจะต้องถามว่าผมโง่จังเลยวะเดี๋ยวผมส่งส่งให้พี่ทนายลองอ่านดูหน่อยนะ ส่งให้พี่ทนายลองอ่านดูหน่อยนะว่ามันเข้าไหมถ้าเข้าเดี๋ยวผมจะได้วิ่งไปที่ศาลหน่อย คือคือคือมันหมิ่นศาลอะแต่เรามันมันไม่ใช่อันนี้เรามัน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 ไม่มันไม่ได้เดือดร้อนกับเราหรอกมันไม่ได้เดือดร้อนกับเราหรอกแต่ว่าผมถอดคลิปไปหมดละ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งให้พี่ทนายดูนิดนึงไม่เยอะ นิดเดียวไม่เยอะ <coughs> คำคำคำที่ดูเหมือนว่าหมิ่นศาลเนี่ย เอ่อมันจะอยู่ที่นาทีละประประมาณสัก ประมาณสี่ห้านาทีแรกนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวส่งให้ทนายอ่านหน่อย ผมผมไอ้นี่สะเออผมไอ้ผมถอดเทปมาเรียบร้อยละ มันอยู่ประมาณนาทีที่ อ่านาทีที่สิบสามอ่ะ ประมาณนาทีที่สิบสองสิบสามนะคำนี้มันจะอยู่ประมาณนาทีที่สิบสองสิบสาม คือมันมันมันเราไม่ได้เสียหายนะแต่ศาลเขาเสียหาย เออเราไม่ได้เสียหายแต่ศาลเขาเสียหายก็อยากจะ อยากจะให้ลองอ่านดูหน่อยส่งส่งให้ละ เพิ่งรู้เพิ่งรู้ก็เพิ่งรู้เออแล้วก็เลยว่าจะ ตอนแรกว่าจะเอาไปยื่นให้ศาลแล้วก็ไม่มั่นใจ